สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอวิธีการใช้งานและก็เครื่องมือต่างๆใน Google Colab นะครับ Google Colab คืออะไร ก่อนอื่นเลยนะครับผม ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับตัว Google Colab นะครับ เรามาพูดถึงคำว่า Colab กันก่อนนะครับ Colab เนี่ยมีชื่อเรียกเต็มๆว่า Collaboratory นะครับผม ก็คือ ไอ ดี วาย Online นะครับ เป็นโฮสต์โปรแกรม Jupyter Notebook บนคลาวด์นะครับผม ที่ใช้เขียนโปรแกรมภาษา Python หรือภาษาอื่นได้โดยไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมนะครับ ก็คือจะพูดให้เข้าใจง่ายก็คือเราสามารถเขียนโปรแกรมผ่านตัวเบราว์เซอร์ได้เลย โดยไม่ต้องติดตั้งตัวโปรแกรมลงในตัวโน้ตบุ๊กของเรานะครับ ส่วนตัว Google Colab นะครับ ก็คืออเป็นบริการที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยทีม Google Research นะครับ ที่เปิดให้นักศึกษาและก็คนทั่วไปเนี่ยที่อยากจะเริ่มเขียนโค้ดภาษา Python หรือว่าภาษาอื่นนะครับ ได้เข้ามาลองเขียนกันดูครับ โดยตัว Google Colab เนี่ยสามารถใช้งานได้ฟรีผ่าน Google Chrome Browser นะครับ
ต่อมานะครับ เราจะมาพูดถึงการใช้งาน Google Colab กันนะครับ เพียงแค่เรามี Google Account นะครับ หรือ Gmail นะครับ เพื่อ sign in เข้าระบบ เราจะสามารถเข้าใช้ Google Colab ได้แล้วครับ เราจะสามารถนะครับจัดเก็บข้อมูลที่เราเขียนโปรแกรม หรือว่าเขียนข้อความอะไรนะครับ ต่างๆ ได้ไว้บน Google Drive เลยครับ แล้วเรายังสามารถแชร์ต่อให้กับผู้อื่นได้อย่างง่ายดายเลยครับ เราจะสามารถใช้ Google Colab นะครับ สร้างโน้ตบุ๊กเพื่อการในการเขียนโปรแกรมภาษา Python ได้อย่างฟรีๆ แถมยังมี จี พี ยู และ ที พี ยู ให้เราได้ใช้ฟรีอีกทีละ สิบสอง ชั่วโมงเลยครับ จี พี ยู ที่ Google Colab นะครับ มีให้เราใช้มีดังนี้ NVIDIA Tesla เค แปดสิบ ครับ NVIDIA Tesla ที สี่ และก็ที่ดีที่สุดเลยนะครับ คือ NVIDIA Tesla พี หนึ่งร้อย โดยนะครับเราจะสามารถเช็คสเปคของ จี พี ยู ได้ด้วยคำสั่ง เครื่องหมายตกใจครับ NVIDIA ขีด เอส เอ็ม ไอ ถ้าเราไม่พอใจนะครับ สามารถเลือกเมนู Runtime or Factory Reset Time นะครับ เพื่อเปลี่ยนเครื่องได้ อาจจะได้ จี พี ยู ที่ดีขึ้น ถ้ามีเครื่องที่ว่างอยู่นะครับ ต่อมาครับ บน Colab นะครับ จะมีเซลล์อยู่ เราจะแบ่งออกเป็น สอง แบบนะครับ ได้แก่ Code Cell และ Text Cell ส่วนของ Code Cell นะครับ คือส่วนที่เอาไว้ให้เราเขียนโค้ดนั่นเอง จะประกอบไปด้วยส่วนของโค้ดก็คือเราจะเขียนโค้ดขึ้นตรงนี้ครับผม และก็มีส่วนที่แสดงผลเมื่อเราได้ทำการกดรันโค้ดไปแล้วนั่นเองครับ ต่อมาครับคือ text cell เอาไว้เขียนข้อความแสดงต่างๆเลยนะครับ ถ้าเราเขียนเว็บก็ข้อความนี้เราจะไปขึ้นอยู่บนหน้าเว็บเลยครับผม จะประกอบไปด้วยนะครับ ส่วนที่ใช้พิมพ์ข้อความ นั่นก็คือส่วนส่วนที่เราจะพิมพ์ข้อความต่างๆ ลงไปนั่นเองครับ และอีกส่วนก็คือส่วนที่แสดงผลข้อความนั้นๆนะครับ ถ้าเราพิมพ์ข้อความหรือจัดการกับข้อความไปในส่วนก่อนหน้านี้นะครับ ไปอย่างไรบ้าง ข้อความเหล่านั้นนะครับ จะมาแสดงผลบนส่วนนี้ทั้งหมดเลยครับ
ส่วนต่อมาจะเป็นส่วนของเครื่องมือใน Colab นะครับ เราสามารถกดปุ่มบวกโค้ดหรือบวกข้อความ เพื่อเป็นการสร้าง code cell ที่ใช้สำหรับการเขียนโค้ดได้ครับ ส่วนต่อมาจะเป็นส่วนของการรันโค้ดนะครับ เพื่อดูผลของโค้ดที่เราเขียนมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเครื่องมือใน Colab นะครับ ที่เราสามารถใช้กับ Text Cell ได้ครับ ในส่วนต่อมาผมก็จะเป็นส่วนของตัวอย่างการใช้งาน Colab เพื่อประยุกต์ใช้กับสิ่งต่างๆนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งาน Colab แบบเต็มรูปแบบ แล้วก็ตัวอย่างโค้ดเล็กๆน้อยๆจากทางเรานะครับ
ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างของการใช้ Google Colab นะคะ โดยการเขียนโค้ดนะคะ สามารถกดได้ที่ตรงนี้ค่ะ คือกดโค้ดแล้วก็เขียนโค้ดลงไปได้เลยค่ะ ซึ่ง Google Colab นะคะ สามารถเขียนด้วยภาษา Python ก็ได้ค่ะ เช่นเราให้ x เท่ากับ สิบห้า นะคะ แล้วก็สั่ง print print x ค่ะ แล้วเวลาจะกด run code นะคะ ก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ได้คำตอบเท่ากับ สิบห้า นะคะ นอกจากนี้นะคะ ตัว Google Colab เนี่ยก็สามารถทำอย่างอื่นได้อีกมากมายเลยค่ะ อันนี้คือเราสามารถใส่ข้อความได้นะคะ เพื่อแยกโค้ดค่ะ อย่างเช่นต่อไปนะคะ เราจะทำการติดตั้ง Library นะคะ ก็ใส่ install โดยเราสามารถขยายข้อความก็ได้นะคะ ให้เป็นตัวใหญ่ขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะขนาดใหญ่ประมาณนี้ เพิ่มหนาบาง แล้วก็ตัวเอียงได้ค่ะ แล้วก็ใส่โค้ดตรงนี้นะคะ การติดตั้งก็ใช้ pip แล้วก็ install จากนั้นก็เลือกที่เราจะติดตั้งค่ะ อันนี้เราอาจจะติดตั้ง numpy แล้วเวลาทำเสร็จแล้วก็กด run ตรงนี้ค่ะ นะคะ ก็สามารถติดตั้งได้ นี่ก็คือติดตั้งเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ใส่มันต่อไป นอกจากนี้นะคะ ยังสามารถ import import library มาใช้ได้ด้วยค่ะ คำสั่งก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ import อันนี้เราอาจจะ import เอ่อ panda S P T นี้เป็นต้นค่ะ เวลาพอเสร็จแล้วก็กดรันตรงนี้ค่ะ ข้อดีของ Google Colab นะคะ ก็คือเราสามารถรันทีละโค้ดได้เลยค่ะ ไม่ต้องรันทีเดียวหมดนะคะ นี่ก็คือติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ เราก็จะมา พูดถึงการอ่าน ซี เอส วี ค่ะ ซึ่ง Google Colab ก็สามารถอ่านไฟล์ได้เหมือนกันค่ะ คำสั่งนี้นะคะ ก็คือเราจะอัปโหลดไฟล์เข้ามานะคะ แล้วก็เก็บไว้ที่คำสั่งอัปโหลดนะคะ ตรงนี้เป็น library ที่เราสามารถอ่าน ตัว ซี เอส วี ได้นะคะ ก็คือมาจากการ import panda ที่เรา import มาจากข้างบนค่ะ แล้วก็ใช้คำสั่ง pd นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะคนละโค้ดกัน แต่ว่าพออยู่ในหน้าเดียวกัน มันก็สามารถ ใช้ร่วมกันได้ค่ะ โดยไม่ต้องแบบเขียนโค้ดรันทีเดียว แต่รันทีละอันได้ค่ะ อันนี้ก็จะสามารถตรวจสอบได้ว่าเราผิดที่ตรงไหนค่ะ เวลาที่แบบรันโค้ดแล้วเกิด error อันนี้เราก็ใส่ชื่อไฟล์ที่เราจะอัปโหลดนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ กดรัน ค่ะ อันนี้เราก็คำสั่งนี้นะคะ คือเราอัปโหลดไฟล์เก็บเข้าไว้ในตัวแปรคำว่าอัปโหลดนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ แล้วก็สามารถอัปโหลดไฟล์ได้ นี่คือไฟล์ ซี เอส วี ของเรานะคะ กด ค่ะ นี่ก็คือตัว ซี เอส วี ของเรานะคะ อันนี้ก็คือจะนำมาแสดงในนี้ค่ะ ด้วยคำสั่ง print นะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการเป็นตัวอย่างของการทำกราฟใน Google Colab ค่ะ อันนี้นะคะเป็นคำสั่งที่เราทำให้อัตราส่วนมันเท่ากันนะคะ ให้มันเป็นวงกลมค่ะ แล้วก็จะทำการโชว์ภาพ ที่เราทำขึ้นค่ะ ค่ะ จากนั้นก็กดรันค่ะ ค่ะ นี่คือแผนภาพวงกลมที่เราทำนะคะ อันนี้คือชื่อที่เราใส่ไว้ก็แบ่งเป็นสี่อัน และนี่ก็เป็นไซส์ที่เราทำไว้นะคะ เป็นสิบห้า สิบ สามสิบ แล้วก็สี่สิบห้าค่ะ แล้วเราก็กำหนดให้มีการแตกออกนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เรา ในตัว Google Colab เนี่ยสามารถทำเป็นแบบฟอร์มได้เหมือนกันนะคะ ตัวคำสั่งนี้นะคะ ก็คือจะทำให้ งานที่เราทำเนี่ยมาแสดงข้างๆนะคะ ต่อไปนะคะ ก็สามารถใส่เป็นวันที่ได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะสามารถใส่วันที่ได้นะคะนะคะก็เลือกได้ค่ะว่าจะเอาวันไหน ต่อไปนะคะ เราสามารถใส่เป็นตัวเลขได้เหมือนกันค่ะ เป็น number อันนี้เราจะให้มันเป็นแบบว่าเป็นแถบให้เราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ หรือเรียกว่า slider ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นตัว slider นะคะ แล้วเราก็กำหนดตัว min แล้วก็ max นะคะ เอาให้ min เท่ากับ อืม ลบหนึ่งก็ได้ค่ะ ก็ max max เป็น เป็นหนึ่งค่ะ แล้วเราต้องกำหนด step นะคะ ว่าจะให้ตัว slider เนี่ยมันเลื่อนไปทีละเท่าไหร่ เรากำหนดให้เลื่อนทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านี้นะคะ ก็สามารถเลื่อนได้แล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังสามารถทำเป็นตัวติ๊กถูกผิดได้ด้วยค่ะ ก็ใช้เป็น boolean ค่ะ ก็จะได้เป็นตัวนี้มาค่ะ checkbox ก็ติ๊กถูกผิดค่ะ อีกอันนึงเราทำให้มันเป็นตัวเลือกได้นะคะ เป็นแบบกดปุ่มแล้วก็มีตัวเลือกออกมาข้างล่างให้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ กดมาก็เป็น false เป็น true ค่ะ นอกจากที่กล่าวมานะคะ Google Colab ของเราก็ยังสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้อีกนะคะ ค่ะ มีอีกอย่างนึงที่เราอยากจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็คือ Google Colab ของเรานะคะ สามารถเปิดกล้องเว็บแคมผ่านตัวเว็บได้เลยค่ะ เว็บแคม หลังจากเขียนโค้ดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการรันโค้ดนะคะ เราใช้เป็นกล้องอันนี้อัดนะคะ เพราะว่าตัวโน้ตบุ๊กของเราใช้อัดหน้าจออยู่ค่ะ ก็เลยไม่สามารถเปิดกล้องไปด้วยได้ค่ะ นี่ค่ะ
และสำหรับวันนี้กลุ่มของพวกผมก็ต้องขอจบการนำเสนอเท่านี้ ขอบคุณครับ